สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในอ่าช่วงแรกของมื้อวันที่ห้าเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากลุงติ้งเชียงคานนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของลุงติ้งเชียงคานนะคะอ่าลุงติ้งเราจับคู่ให้ศูนย์ห้าห้านะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของลุงติ้งเชียงคานเล่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้นะคะแอดก็ยังคงติดตามให้คือเก่าค่ะสำหรับแนวทางของลุงติ้งเชียงคานนะคะ แนวทางของลุงติ้งเชียงคานในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดปล่อยพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี
จ้าลุงติ้ง
หมูดาวนี่เด้เสียเปรียบมันจังตั้งไรหกหนีได้แล้วนะฮามันเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เออ เพิ่นกับเบิงยูเอฟซีกลุ่ม ต้องสามกลุ่มพุ่นว่า
ค่ะ
แต่ละกลุ่มนี่หลายสิบคนอยู่เพิ่นว่านะ โอ้ยสันเพิ่นไปเว้ากันอยู่งานกฐินนะ
ค่ะ
แล้วยาย น้องขายให้นะเราว่า เลขตัวใดฉันเขาห้ามนะ
ค่ะ
เอาปนี้เด้เบิ่งแม่ฉันเพิ่นกดอันโทรศัพท์ให้เบิ่งนะ
จ้า
เขาเห็นแล้วเพิ่นเข้าหากันไปซื้อไปเนี่ย ผู้หลังคนฮื้อก็ได้นะ
ค่ะ
เขาซื้ออัน ศูนย์ห้าห้าละห้าห้าศูนย์นะ
เออของลุงติ่งมันศูนย์ห้าห้าเนาะค่ะ
เออแล้วมันนี่เห็นว่าเอ้า ศูนย์ศูนย์หกหกก็ซื้อ ซื้อขึ้นซื้อลงไว้ชนะก็เห็นที่ใดนะ
ค่ะ
โอ้เรียกไปเอามากับอาจารย์ได้เสือเห็นซ้อนะ
ค่ะ
มันคือคักแท้ฉันแต้มเดียวนึงนะฉันอันเห็นว่ากันนะ
ค่ะ
อันผู้ที่บ่หึงนะโอ้ยบ่เสียใจฉันไปเอามาแต่ไสฉันเห็นว่านะ
ค่ะ
เป็นโหมาบอกให้ฟังเออไป
ค่ะ
อืมก็เลยว่าอ้าวสิเด็กวันนี้นั้น เบิ้ลหน้ามันหกหกห้าบอกแล้วก็หกหกสองเนาะ
จ้า
ลุนมาสัก เก้าหกสองอีกเกือบเป็นหกหกสองอีกนะ
นั่นแล้วค่ะ
เออเบิ้ลหน้าแล้วมันนี้เบิ้ลหลังแล้วมันเนี้ยนะ
ค่ะ
ศูนย์สี่สี่มันนะ
อืม
เอาง่ายที่สุดมันนี่นะตามความมันนะ
ค่ะ
เพราะว่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็เบิ้ลแล้ว มันนี่มันสิเป็นอย่างเล็กนะมันก็ เล็กพี่น้องเนียงเดียวเลย
โอ้แต่ว่างวดนี้สิบ่เบิ้ลแม่นบ่ลุงติ่งคะ
บ่บ่เบิ้ลบ่เบิ้ลให้จะให้เบิ้ลก็แล้วแต่เขาหลงจึงให้พี่น้องเนียงเดียว
เออให้พี่น้องของลุงติ่งพี่น้องเนาะงวดนี้เนาะลุงติ่ง
เออเขาว่าสูตร เบิ้ลนี่ต้องเอาสูตรนี้มาเฮ็ดจีนะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าขันบ่เบิ้ลแท้บ่ได้เอาสูตรนี้มาเฮ็ด
ค่ะ
เออได้เอาสูตรหนึ่งสูตรสองมาหั่นน่ะแต่ว่าแม่นละเลขนะ
ค่ะ
เออที่หลุงติ้งให้ไปหั่นนะ
จ้ะ
แม่นแม่นเฮ็ดหนึ่งได้ก็ขอให้มีเจ็ดวันนี้นะ
โอ้ จ้ะลุงติ้ง
เออเจ็ดกับแปดนี่ขันห้าบ่ติดสองตัวนี้ห่วยลุงติ้งคิดว่าบ่ฮึกเด็กไง
ค่ะ
เออสมหว่าเล็กที่บ่น่าลงทุนท่านมันสบายว่าเล็ก คือวันนี้นั้นเจ็ดศูนย์เก้านี่มันคาดบ่ได้นะ
ตรงมีสามตัวนี้เนาะลุงติ้ง
เออแต่ว่าไปที่ไหนก็เจ็ดอันสูตรสูตรเบิ้ลนี่นะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นแปดเจ็ดตัวเดียวนะตัวเด่นๆนะ
ค่ะ
เออ
โอ้แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ค่ะ
เออแปดเจ็ดตัวเดียวเลยเออไป
ค่ะ
วันนี้พอสิมั่นใจไล่นั้นขี่คอขึ้นมาบอก
พอลุงติ้งนี่ติ
ปั่นนะเออเอาคอขึ้นตายแล้วดิ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่ขึ้นบ่ตายนั้นบอกเล็กให้ขนคิ้วคืออย่างนั้นนะ
อืม
เออเห็นว่าไอ้หมอดูหมอดีเพิ่นก็เป็นคิ้วจังอันถ่ายหมอดูนะ
ค่ะ
โอ้เขาจนเจ้าไปฮอดอเมริกาคนนั้นแล้วเขาบ่ไป
ค่ะ
เออบัดนี้เพิ่นมาแล้วจูงควายมาหอมนี่นะ
ค่ะ
ที่จูงควายมาให้นะเอ้าแบบห้าเก่านี้ยังปั่นมัดควายแรงควายไว้ตารางนะ
ค่ะ
เออแสดงว่าเล็กนี้แมนแล้วว่าไปแบบนี้นะ
ค่ะ
จูงมามัดไว้ให้ควายนะตัวนึงตัวน้อยซื้อหมูไม่ยาสันบัดนี้บัดสิไปแล้วเพิ่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันก็จับใส่กันเอาซะมาสัน
อืม
บอกเล็กนะอ้าวเจ้าบอกว่าเป็นโตเป็นครูสิเด้เนาะ
ค่ะ
แล้วเต้าหล่อนะอ้าวมึงก็เลยเฮ็ดเป็นสันยางนี่รถ
<laughs>
โอ้ยลุงจริงก็งงเด้ว่าสิเด็กกูว่าโตโลดสิเด็กจิบ่ได้แก่บ่ได้หยังนะสินะ
เออ บอกว่าเป็นสี่ตัวให้เจ้าเองเดียวบัดนี้ลุงติ้ง
เออเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันก็จับใส่กันเอาไปยังฉันจับใส่กันโลดไอ้ฉัน
อืม
เอ้าเราเจ้าคือบอกว่าเป็นครูเป็นโตไปโลดไอ้สิเดี๋ยวเอานะยังงึบงึบงึบนี่โอ้ว่ามัดงวกมามึงก็เลยเฮ็ดเป็นฉัน
<laughs> อืม
จับใส่กันก็บอกฉันไปเลยบัดเนี้ย
ค่ะ
โอ้มากินเลยวะบัดนี้อ้ามันคือมาฮึกเล็กสูตรกูสิเดนเฮ็ดไว้ก่อนแล้วยังมาปั่นนะ
เออ
เฮ็ดไปตั้งแต่วันอาทิตย์นะ
จ้า
วันนี้วันอังคารแล้วเนาะ
ค่ะลุงติ้ง
วันนี้มาเออมาปั้นเมื่อคืนวันอังคารนี่โหดีขันปั้นเมื่อวันพุธจะว่ามาเด้อเลยปั้นนะ
อืม ค่ะ
ไอ้สิปั้นที่ตัวแดงจะคือวันใดก็สร้างบ่ต้องบ่ต้องเว้ามามันบ่คิ้วหรอก
ค่ะ
อันนี้ลุงติ้งว่าว่าคักแล้วไปนี่นะมาฮื้อกันโหดีแล้วนี่ลุงติ้งก็อ้าวหลักสิบหลักร้อยลุงติ้งก็จับตามนั้นหนอนะ
ค่ะ
เอออันขันห้าติดเจ็ดนั้นเน้นๆแล้วลุงติ้งว่าแปดเจ็ดตัวเดียวนะเล็กนะคนนี้นะโหนเป็นพี่น้องนะ
โอ้โอ้มาเข้ากันเนาะกับเราความฝันของลุงติ้งพอดีเนาะค่ะ
เออแล้วมันนี่ขันมาเก้าแปดมันเส้นบติดเจ็ดสินะ
ค่ะ
ไอ้น้องนะแต่ว่าจับใส่ตามเท้าบอกว่าไอ้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะนะ
ค่ะ
เออก็มันนะอืมก็เรื่องมันดาวเธอไป
อืม ค่ะลุงติ้ง
เออก็เลยว่าหลายห้าเนาะเพราะว่ามันเป็นวันอังคารสินะ
ค่ะ
วันนี้ก็กูน่ามีหล่อบอลำลีลำไหลละหล่อเมื่อสุดท้ายมอสิออกจาก
ค่ะ
ต่ำสี่มือนะบ่เกินนั้นคุณหรอก
อืม ค่ะลุงติ้ง
เออขณะมันหยุดมันแม่นเนาะบ่ติงบ่หนึ่งก็เออไปว่าหันโอเคตัวเดียวเม็ดเดียวหันเลยสองตัวนั้นหันแน่บ่คือไว้ขันล่างก็มีสี่ตัวเนาะแต่เน้นสี่หกคณะ
ค่ะ
เออเฮินสิกลับก็เรื่องของเฮินเฮอไปเฮินเฮินห้ามากลับดีหรอกลุงติ้งนั่นคนไปล่างเฮินนักเฮ็ดเองหรอก
ค่ะ
เออเพราะว่าเฮินรู้รู้จักอันบัญชีของลุงติ้งแล้วเฮอไป
ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจเพราะว่าช่องงวดมันหลุดไปแล้วนะ
จ้า
โอ้มันเฉียดๆไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็อ้าวห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าไปแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้เต็มเดือนหนึ่งตามมาแต่ซ้ายเลยอาจารย์ได้นำมาอีกเด้อท่านเพิ่นเว้ากันเพิ่นหูมาหาลุงติ้งนะ
เออ ค่ะ
อืมถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าบ่ถือกระสร้างท่านเล็กให้แบบนี้มันโอ้หายากซั่นอันเพิ่นเบานะ
เออ ค่ะลุงติ้ง
เออเชิญมาให้กำลังใจก็ว่าแม่นเนาะ
อืม ค่ะ แม่นค่ะลุงติ้งค่ะ
เออเอาซ้ำนี้เด้อ
จ้าลุงติ้ง
มั่นใจขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะลุงติ้งได้ค่ะ
อืม
อ่าขอบคุณลุงติ้งด้วยค่ะเด้อลุงติ้ง
อืมเอา เออเอาเอาหาเพิ่นยกช่องรถงวนเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ จ้าลุงติ้งขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
โชคดีค่ะลุงติ้งค่ะ
เออเอาโชคดีเช่นกัน
สวัสดีค่ะ จ้าจ้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อแนวทางของลุงติ้งชุดนี้นะคะเฮาสินำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวแอดสิสรุปให้อีกเทื่อนึงอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นอ่าเลขที่บ่น่าลงทุนงวดนี้ของลุงติ้งนะคะ แคปเอาไว้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะสิได้บ่อ่าเสียเงินนะคะ พี่น้องคะสิได้บ่เสียเงินหลายเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้แอดมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานนะคะ พี่น้องคะลุงติ้งเราเน้นๆคือแปดเจ็ดนะคะ พี่น้องแปดเจ็ดนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะอีกชุดหนึ่งลุงติ่งเราก็เฮ็ดมาให้นะคะไอ้ก็เขียนตามลุงติ่งเนาะพี่น้องเนาะลุงติ่งเราเขียนมาสี่ก็เขียนสี่พี่น้องคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะแล้วก็มีเลขล่างนะคะลุงติ่งเราก็เน้นๆคือแปดเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ จากลุงติ้งเชียงคานค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะจังใดก็พิจารณาเบิ่งถ้ามักถ้าชอบแนวทางของลุงติ้งเชียงคานค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ